คนที่ประกันถือว่าไม่ใช่คนนอก ก็จะมีพ่อแม่ลูกนะคะ พ่อแม่ลูก ลูกจ้างนะคะ ลูกจ้างแล้วก็ต้องเป็นเอ่อเกิดเหตุในขณะทางการที่จ้างด้วยนะ ลูกจ้างนะคะ แล้วก็คู่สมรส คู่สมรสที่มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะ ถ้าอยู่กินกันฉันสามีภรรยา โดยที่ไม่ได้มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ยังถือว่าเป็นคนนอกนะคะ ยังได้รับความคุ้มครองในส่วนของหมวดความคุ้มครองนี้นะอ่ะแต่ถ้าเป็นในหมวดความคุ้มครองทรัพย์สินคนนอก ความหมายก็อาจจะแตกต่างกันออกออกไปอีกนะคะ ความคุ้มครอง ในส่วนของทรัพย์สินคนนอกเนี่ยจะตัดลูกจ้างออกนะคะ จะตัดลูกจ้างออกอ๋อเมื่อกี้ลืมบอก ในส่วนของความคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยคนนอกเนี่ยทุกคน อันเนี้ยเวลาเราดูนะคะว่าใครเป็นคนนอก ตอนเราดูเราต้องดูคนขับเป็นหลักนะ คนขับเป็นใครนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุอาจจะไปชนคนที่อยู่นอกรถ หรือเกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้คนในรถได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะคะ เราต้องยึดตัวคนขับเป็นหลักนะ เราจะไม่ดูว่าใครเป็นเจ้าของรถ หรือเราจะไม่ดูว่าใครมีชื่อระบุไว้หน้าตารางกรมธรรม์สมมุติครูณปอเป็นเจ้าของรถนะคะ แล้วมีชื่อระบุไว้หน้าตารางกรมธรรม์เราพูดถึงหมวดความคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยคนนอกนะ ตารางช่องหนึ่งข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะอ่ะสมมุติครูณปอเป็นเจ้าของรถแล้วมีชื่อระบุไว้ว่าเป็นเจ้าของกรมธรรม์ประกันรถนะคะอ่ะแต่ณวันที่เกิดเหตุนะคะ ครูณปอเนี่ยไม่ได้เป็นคนขับ มีเพื่อนครูณปอเป็นคนขับนะคะ เพื่อนครูณปอขับ ครูณปอง่วงนอน ไม่ไหวขับรถไม่ไหวก็เลยบอกให้เพื่อนสลับมาขับนะคะ แล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์ว่า อันนี้ไม่ได้แช่งตัวเอง <laughs> เหตุการณ์สมมุตินะ จะได้เห็นภาพเนาะอ่ะแล้วเกิดเหตุการณ์ว่าเพื่อนพอเพื่อนไปขับ เพื่อนก็ดันนอนดึกไงเออเกิดหลับในนะคะ ทีนี้สมมุติว่าถือกรมธรรม์ประกันชั้นประกันอันนี้ละกัน ทีนี้เพื่อนอะเกิดหลับใน แล้วรถดันพลิกคว่ำลงข้างทางพลิกคว่ำลงข้างทางปุ๊บอ่ะครูปอเสียชีวิตนะคะ เสียตุยคาที่เลยอ่ะตุยคาที่เลย แล้วเพื่อนเนี่ยก็เสียชีวิตด้วยนะ เสียชีวิตทั้งสองคน ทีเนี้ยเขาให้ดูดูตัวคนขับก็คือดูตัวเพื่อนของคุณณปอนะ แล้วทีเนี้ยคุณณปอกับเพื่อนอ่ะไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่กฎหมายถือว่าเป็นคนในครอบครัว ก็คือเป็นเพื่อนกันไม่ได้เป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ได้เป็นพ่อแม่ไม่ได้เป็นลูก แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกจ้างอ่ะเท่ากับว่าคุณณปอเป็นคนนอกของเพื่อนคุณณปอที่ขับรถคันคันที่ทำประกันอ่ะประกันฉบับนี้นะคะ ต้องจ่ายเงินห้าแสนเนี่ยให้กับทายาทของครูณปอนะคะ ที่เสียชีวิต แต่เพื่อนของครูณปอเนี่ยรถคันนี้มีทั้งพรบมีทั้งประกันนะ เพื่อนของครูณปอเนี่ย พรบจะจ่ายแค่ค่าปลงศพแค่ สามหมื่นห้าพัน แล้วในส่วนของความคุ้มครอง ห้าแสน หมวดนี้นะคะคือทายาทจะไม่ได้นะแต่ทายาทของเพื่อนคุณปอเนี่ยจะไปได้ตารางช่องที่สามในหมวดความคุ้มครองเอกสารแนบท้ายในข้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะประกันฉบับนี้ระบุไว้ว่าอาจจะจ่ายให้ในกรณีคนในรถเสียชีวิตเนี่ย สองแสน เท่ากับญาติของเพื่อนของคุณปอเนี่ยจะได้เงินจากประกัน นะคะก็คือ ประกันชั้นสาม สองแสน แล้วก็รถคันนี้มีพรบด้วยนะจะได้จากพรบอีก สามหมื่นห้าพัน นะคะอ่ะเท่ากับว่าทายาทจะได้เงินจากพรบกับประกันเนี่ยสอง สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทแต่ในส่วนของทายาทของคุณปอ คุณปอเป็นคนนั่งข้างนั่งนั่งข้างไปด้วยนะคะไม่มีส่วนประมาทนะคะถือว่าเป็นคนถูกพรบต้องจ่ายค่าปลงศพ ห้าแสน นะคะแล้ว ประกันภาคสมัครใจที่เป็นประกันชั้นสามแผนนี้ต้องจ่ายในหมวดความคุ้มครองตารางช่องที่สามในส่วนของเอกสารแนบท้ายข้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลของผู้โดยสาร สองแสน แล้วต้องมาจ่ายในหมวดความคุ้มครอง ความคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยคนนอกอีก ห้าแสน ให้กับทายาทเท่ากับว่าประกันเนี่ยต้องจ่าย เจ็ดแสน นะคะพรบจ่ายอีก ห้าแสน ทายาทคุณปอจะได้ หนึ่งล้านสองแสนบาททุกคนที่เข้ามาฟังเข้าใจไหมคะถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้คุณปอหน่อยถ้าคนที่ฟังฟังมาต่อเนื่องนะ